ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับคลิปจาก Apresso นะครับในวันนี้เนี่ยผมกับคุณกิฟต์เนี่ยจะพามา
Unbox
unbox พามา unbox อะไรเอ่ยในกระเป๋า อันนี้คือเครื่องชงกาแฟนะครับทุกท่านเชื่อไหม เครื่องชงกาแฟจากเครื่องเบิ่มๆตอนนี้เหลือแค่เนี่ยอยู่แค่ในมือผมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องน้องตัวใหม่ของเรากันนะครับ STARSEEKER Super 58 หรือ Super 58นั่นเองนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมๆกันค่ะ
จ้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านในเนี่ย มีอะไรกันบ้างเปิดปึ๊บออกมาข้างในนี้จะเป็นกระเป๋าเคสบุแข็งนะครับค่อนข้างทนทานเลย มี ตัวซิลิโคนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันซิลิโคนกับสายชาร์จนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องชงที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องชงกาแฟเหลือเครื่องแค่นี้ทุกท่านท่านเชื่อไหม เนี่ย วางไว้ก่อน ทีนี้พอมีเครื่องชงจะไม่มีอุปกรณ์เตรียมก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับในชุดจะมีแหวนรองผงและตัว tamper พกพาใส่มาด้วยในชุดนะครับ ข้างล่างยังมีอีกยังไม่จบ สำหรับสายบ้านนะครับ Super 58 ก็มีฐานสำหรับวางที่บ้านด้วยเช่นกัน นะตัวนี้จะเป็นที่วางเสา แล้วก็ฐานที่อยู่ด้านล่างนะครับ ฐานตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาเปล่าๆเป็นแค่เหล็ก มียาง รองกันน้ำด้วยนะครับ หมดแล้ว ในกล่องจะมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบฐานกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะประกอบกันนะดูคู่มือกันก่อนนะครับคู่มือภาษาอังกฤษเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่2นะครับก็หากใครสนใจดูข้อมูลสินค้าก็สามารถที่จะ ดูในคู่มือทางด้านนี้ได้นะครับภาษาอังกฤษใครถนัดภาษาจีนหน้าแรกในชุดนะครับจะมี เป็นไขควงขนาดเล็กมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดทุกท่านใช้แลนแล้วดูไม่ถนัดมือท่านสามารถใช้ไขควงแฉกแบนแบบที่บ้านนี้ในการประกอบฐานท่านได้นะครับ เรามาดูที่ขั้นตอนแรกในการประกอบกันนะครับผมเอายางออกก่อน ให้ท่านคว่ำ ฐานนะครับ น็อตตัวนี้เนี่ย ให้ทำการเอาออกมาจากฐานตัวเสาก่อนนะครับน็อตจะต้องถูกร้อยจากด้านใต้ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับผม พอเราใส่น็อตเข้าไปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องประกอบเสาเข้าไปนะครับตัว รูน็อตจะอยู่ทางด้านนี้นะครับให้ทำการหมุน ทวนเข็มจนดังกึกก่อนนะครับแล้วค่อย หมุนเข้าไปลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดท่านจะไขให้แน่นแนะนำให้ คว่ำลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใช้ อาจจะเป็นตัวนี้ช่วยในการค้ำนะครับ ก็คือตัวโฟมที่อยู่ด้านในเครื่องนี้แหละ จากนั้นค่อยเอาไขควงเนี่ยขัน แบบนี้นะครับ ขันให้แน่น จับเอาไว้ดูให้ตรงนะครับ ทีนี้พอเราไขจนเกือบแน่นเสร็จเรามาดูว่าตำแหน่งเนี่ยเราวางตรงหรือยังนะครับ ให้ร่องทางด้านนี้หันออกไปจากตัวเครื่องนะครับทีนี้พอเราดูแล้วว่าตรงเสร็จ เราก็ถึงค่อยมาไข จับเอาไว้นะครับแล้วก็ไข ให้แน่น ลักษณะนี้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประกอบตัว เมาส์นะครับของตัวเครื่อง ให้ทำการสวมลงไปแบบนี้นะครับค่อยๆกดลงไปนะครับมันจะทำการสวมลงไปในร่องที่อยู่ทางด้านหลังที่ผมให้ดูเมื่อครู่นะครับท่านสามารถเลือกองศาสูงต่ำอันนี้เตี้ยไปนะครับไม่ต้องไปต่ำขนาดนี้ก็ได้นะครับท่านสามารถเลือกองศาสูงต่ำได้ตามที่ต้องการ จากนั้นพอท่านได้องศาที่ต้องการแล้ว ด้านหลังจะมีรูล็อกน็อตอยู่นะครับ ให้ทำการไขเข้าไปลักษณะนี้ท่านเลือกที่จะไขตัวบนหรือตัวล่างก็ได้นะครับเราแนะนำให้ไขที่ตัวล่างก่อน นะครับ น็อตตัวนี้ท่านสามารถหาซื้อได้นะครับตามท้องตลาดทั่วไปถ้าท่านอยากให้มันแน่นขึ้นกว่านี้ล็อก2จุดก็ได้เช่นกันครับ ทีนี้พอเราล็อกจนแน่นเสร็จ ให้เรานำตัวเครื่อง มาวาง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนจะจบกันไปในขั้นตอนนี้อย่าลืมประกอบยางเข้าที่ให้เรียบร้อย ใส่ตัวยางซิลิโคนนะครับแนะนำให้ อาจจะ ตั้งเครื่องเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการสวมปลอก ซิลิโคนตัวนี้ลงไปดึงลงไปเรื่อยๆนะครับ ดึงลงไปเรื่อยๆจากนั้นค่อยๆเพเยอ มันจะไปอยู่ตรงกลางเครื่องพอดีครับตัวนี้จะเป็นยางที่เอาไว้ให้ท่านเนี่ยจับเพื่อกันร้อนและกันลื่นนะครับเวลาที่ท่านเอาไปออกงานต่างจังหวัดหรือว่าเอาไปตั้งแคมป์นะครับใส่ในลักษณะนี้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเครื่องชงในบ้านในปัจจุบันนะครับ
ในแคมป์ก็ได้นะคะแคมปิ้งก็ได้เครื่องชงแบบไร้สายเรียกว่าเครื่องชงแบบไร้สายแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
ที่เราสามารถชงกาแฟได้ในทุกที่ที่เราอาจจะไปแคมปิ้งหรือว่าอาจจะไปพักที่แบบที่รีสอร์ทต่างๆที่ไม่ได้มีเครื่องชงนะคะเราก็สามารถพกตัวนี้ไปได้เลยก็ทำให้เราได้สามารถดื่มกาแฟรสชาติที่เราแบบต้องการเนาะได้ในทุกๆที่นะคะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรบ้างคะคุณจิม
ใช่ หลักๆเนี่ยวันนี้เราจะมาทำร่วมกับตะกร้าชงจากเอสเปรสโซ่3 แบบ
ว้าว
ใส่ได้ด้วยใส่ได้ด้วยใส่ตะกร้าชงของทางพวกเราได้ด้วยครับ
อุ้ยจริงเหรอคะแบบตะกร้านี้ก็คือให้รสชาติที่เราเคยทำคลิปต่างๆไปแล้วเนาะในรสชาติที่แตกต่างกันนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่
วันนี้คุณเจมส์ยังจัดพิเศษให้ก็คือให้ตะแกรงแถมไปด้วยเหรอ
ถูกต้องครับผม
ก็คือซื้อเครื่องนี้นะคะคุณเจมส์แถมตะแกรงไปด้วยเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะมีให้ท่านเลือก3แบบนะครับแถมไปกับตัวเครื่องเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำรสชาติกาแฟได้ดียิ่งขึ้น
โอ้
มีมิติมากขึ้น
บอกได้ไหมคะตะแกรงอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูเลยก็ได้ครับวันนี้จะมีตัวนี้
อันนี้คือโลตัสนะคะ
โลตัสนะครับ แล้วก็ อะตอม
แล้วก็อะตอมค่ะ
แล้วก็ เวฟ
แล้วก็เวท
นะครับ สามตัว3 character ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเมนู3เมนูให้ทุกท่านได้ดูกันแต่ละเมนูเนี่ยใช้เบอร์บดใกล้เคียงกันนะครับแค่ต่างกันแค่นิดเดียวประมาณ10ไมครอนไม่เกินนะครับเดี๋ยวจะมาลองทำเมนูทั้ง3ตัวให้ท่านได้ดูกันนะท่านสามารถซื้อแล้วก็เอาไปลองทำที่บ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ก็คือเหมือนวันนี้เรามาทำเป็นไกด์เนาะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ประมาณกาแฟตัวนี้แล้วเบอร์บดประมาณนี้นะคะที่ใช้กับตัวเครื่องตัวนี้นะคะ
ใช่
คุณลูกค้าก็สามารถได้รสชาติกาแฟที่วันนี้ที่เราถ่ายคลิปกันได้ใกล้เคียงกันเช่นเดียวกันเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ตัวนี้อันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องชงที่แบบพกพาแล้วเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถแบบเลือกสรรเมนูที่เราต้องการกับรสชาติตะแกรงนี้ด้วยนะคะที่เราชอบทั้ง3รสชาติได้เลย
ใช่ ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาแนะนำ present เมนูแนะนำให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ
จะยังสงสัยกันอยู่นะครับว่าเครื่องชงเล็กแค่นี้เนี่ย จะชงได้สักกี่ครั้งนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับใช้ชงได้สูงสุด 50 ครั้งต่อ 1 การชาร์จเต็มนะครับซึ่ง 50 ครั้งก็คงจะกินได้ประมาณ week หนึ่งพอดีเต็มๆนะครับเวลาท่านเอาไปออกงานชาร์จให้เต็มลุยได้ตลอดทริปแน่นอนนะครับผม
อ๋อที่สำคัญตัวนี้ชาร์จใน power bank ได้ด้วยใช่ไหม
Yes ใช้ power bank เสียบได้นะครับ สบายมากๆก็คือตัวนี้เนี่ยเราออกแบบมา เพื่อให้ท่านเนี่ยได้สนุกกับกาแฟนอกสถานที่ได้
ในทุกๆที่เนาะ
ถูกต้องเดี๋ยวเรามาชงกันดีกว่าว่าเขาทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับ
โอเคไปเริ่มชงกันเลยค่ะ
ไปเลย มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนตะแกรงชงตัวนี้กันนะครับวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่ท่านหมุน ตัวด้านล่างออกมานี่คือหัวชงจ่ายน้ำนะครับ เวลาวางก็ให้วางในลักษณะนี้ก็ได้ถ้าท่านยังไม่ใส่น้ำนะ จากนั้นเปลี่ยนตะกร้าชง ใช้2นิ้วโป้งจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันออก อันนี้จะเป็นตะแกรงที่ให้มากับเครื่องนะครับ18 กรัมนะครับเวลาท่านใส่จริงเนี่ยให้ท่านใช้กาแฟน้อยกว่าความเป็นจริงนิดนึงนะครับประมาณ 2-3 กรัมนะครับเนื่องจากตัวหัวชงตัวนี้จะค่อนข้างสูงนิดนึงเวลาสวมเข้าไปเขาจะไปอยู่บริเวณนี้ นะครับเราแนะนำให้ใส่กาแฟน้อยกว่าความเป็นจริงของขนาดตะกร้า 2-3 กรัมครับ จากนั้นนะครับการเปลี่ยนนะครับ ให้ทำการสวมลงไปในลักษณะนี้ นะฮะ วางให้ตรงนะครับจากนั้นค่อยๆเอานิ้วโป้งท่านดันสองข้าง ลงไปแบบนี้กดดูเช็คดูว่าลงแล้วแน่จริงนะครับ ลองสวมกับตัวนี้ดูโอเคใส่ได้เป๊ะเวลาจะใส่กลับเข้าไปนะครับถ้วยตัวนี้เนี่ยจะเสมือนกับเป็นตัวช่วยในการไข ของท่านนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ เวลาเราขันให้แน่นนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยขันใส่ให้ลงล็อกหมุนหมุน หมุนเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผมทีนี้ก็ได้กาแฟบดคั่วเข้มบราซิลมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมช็อตเพื่อชงกันเลยนะครับ เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยพอเราใส่ตะกร้าลงไปเสร็จนะครับ ในชุดมีแหวนรองผงให้ใช่ไหมครับ ใส่ลงไป ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะหกออกข้างๆตรงนี้นะครับ เพื่อความสะอาดแนะนำให้ใช้ทุกครั้ง จากนั้นกาแฟบด เวลาท่านไปออกงานท่านบดเตรียมไว้เลยก็ได้ครับ แล้วไปถึงท่านก็อย่างเงี้ยโดสชั่งน้ำหนักนะโดสเสร็จ เตรียมเข็มไว้อันหนึ่งก็ได้ครับ เอาไว้เกลี่ย ให้มันเข้ากันนิดหนึ่งนะ คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเคาะ เฟิร์มๆสัก2 ครั้งตรงๆ ตัวอุปกรณ์ที่ให้มาตัวนี้นะครับ วางลงไปจัดมุม นะครับ จัดมุมดูว่า3ด้านตรงกันหรือยังลองจับดูนะครับ จากนั้นหมุน หมุนเพื่ออะไรหมุนเพื่อเราจะได้เกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบตรงกันครับ จากนั้นก็เหมือนการแทมทั่วไปเลยท่านจับ3มุมแล้วก็ลงน้ำหนัก นะครับ หรือว่าท่านจะใช้วิธีนี้ก็ได้บางคนก็ใช้วิธีการเอานิ้วโป้งกด ลงไปนะครับ แล้วแต่ท่านถนัดเลยนะครับ จากนั้น พอเราเกลี่ยเสร็จ แทมเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราแนะนำไม่ใส่สกรีนนะครับ ชงแบบนี้ได้เลย ก่อนเราจะชงกันเนี่ยท่านจะ preheat อุปกรณ์ก่อนก็ได้นะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็ปล่อยให้น้ำออกนะครับ หรือว่าจะประกอบลงไปแล้วก็ชงเลยก็ได้ แต่วันนี้เรามาแนะแนววิธีการชงที่ถูกต้องกันดีกว่านะครับ ที่การเปิดเครื่องนะครับผม แตะ3วินาที นะครับ ไฟด้านบนจะขึ้นเป็นสีขาว แบบนี้นะครับ เวลาเราจะชงเนี่ยเราแนะนำให้ทำการเติมน้ำร้อนเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณสัก 97-98 องศาน้ำเดือดนั่นแหละ จากนั้นนะครับให้ทำการกด เพื่อที่เราจะได้ไล่น้ำออก ขั้นตอนนี้จะเป็นการ preheat อุปกรณ์นะครับ ใส่น้ำร้อนเสร็จท่านทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 30 วินาที จากนั้นค่อยกดออกครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการ preheat ตัวระบบปั๊มนะครับ และก็อุปกรณ์ด้านในนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ย เวลาเราสกัดมาจริงเนี่ย น้ำที่ออกมาจากอุปกรณ์เนี่ยจะค่อนข้างเย็นครับผม และอาจจะทำให้กาแฟของท่าน เสียรสชาติได้นะครับ ให้เราทำการประกอบ ตัวกาแฟที่เราทำการบดเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะชง นะครับ อย่าลืมนะครับใช้ตัวนี้ช่วยในการขันนะครับ จะทำให้เราขันได้แน่น ที่สุดนะครับ พอรู้สึกว่าแน่นพอแล้วตึงมือ ให้เราทำการวางกลับเข้าไปที่ฐานของเรานะครับ แล้วก็เตรียมจะสกัดนะครับ มาดูปริมาณบรรจุของเครื่องรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ในเครื่องจะมีเขียนบอกเอาไว้นะครับ ว่าสามารถบรรจุได้แค่ 70 ml นะครับ แนะนำอย่าให้ใส่เกินขีดนะครับ เติมน้ำเข้าไป ประมาณนี้ 70 ml นะครับ จากนั้นทำการปิด เนี่ยเพื่อกันน้ำร้อนหกออกมา แล้วก็เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับ ปิดเอาไว้พอให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการกด เข้าโหมด ตัวนี้จะเป็น pre-infusion mode นะครับ จากนั้นให้ทำการจับเวลาได้เลยนะฮะ สามารถหยุดระหว่างทางได้นะครับ ว่าการชงครั้งเมื่อกี้เนี่ย ขีดเกจแรงดันเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 4 บาร์เท่านั้นนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าความละเอียดของกาแฟบดของเราเนี่ยยังไม่มากพอนะครับ ให้ทำการบดให้ละเอียดขึ้นอีกสักประมาณเบอร์หนึ่งก็ได้ครับ จากนั้นเนี่ยเวลาการไหลของกาแฟแรงดันเนี่ยมันจะตีขึ้นไปนะครับ ตามความละเอียดของกาแฟที่ท่านบดออกมานะ กับน้ำร้อนที่ท่านใส่นะครับ เดี๋ยวในช็อตหน้าเนี่ยเราจะมาบดกาแฟให้ละเอียดขึ้น แล้วเดี๋ยวเรามาชงต่อกันอีกสักครั้งครับผม เดี๋ยวเรามา ประกอบนะครับ แล้วเราก็บดชงกัน หลังจากที่เราแก้เบอร์บดกันแล้วนะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ 70 ml เดี๋ยวเติม ครับ ปิดปึ๊บ นะครับช็อตนี้ที่เราเพิ่งแก้เบอร์บดแล้วก็ชงออกมานะฮะ ก็ไหลออกมาได้โอเคเลยนะครับ กลิ่นก็ดีนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดสมมุติเราก่อนที่เราจะชงกันเนี่ยเรา pre-infuse หมายถึงทำให้อุณหภูมิด้านในเนี่ยมันร้อนก่อน ที่เราจะเติมน้ำจริงลงไปเพื่อสกัดเนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของ ตัว body ของกาแฟนะครับแล้วก็ความหวานที่จะถูกสกัดมาเพิ่มเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะครับบราซิลคั่วเข้มที่ดื่มได้ง่ายมากนะครับ สามารถดื่มได้เลย เมื่อกี้เนี่ยที่เราชงกันไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เมื่อกี้เราใช้โอ้โหเยิ้มเลยนะครับ อันนี้คือตะกร้าเว็บนะครับ ที่เราเพิ่งชงกัน เว็บเนี่ยเหมาะสำหรับเมนูใส่นมที่ต้องการ flavor นิดนึงนะครับ พอได้มาแล้วก็ป้าบเข้าให้
อันนี้เราทำเมนูลาเต้นะคะ
ใช่ครับผม
กาแฟที่เราใช้ก็คือเป็นบราซิลคั่วเข้มนะคะเราทำเมนูลาเต้นะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเว็บเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตะแกรงที่เราแถมไปให้กับเครื่องใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เท่ากับว่าลูกค้าเนี่ยจะสามารถเลือกได้3ตะแกรงก็คือมีโลตัส
ถูกต้อง
แล้วก็เว็บที่เราทำแล้วก็อีกอย่างนึงตัวอะตอมใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะทั้ง3ตะแกรงเนี่ยเราจะมาทดลองชิมกัน2คนเนาะว่าใน3ตะแกรงเนี่ยมันเหมาะกับเมนูอะไรบ้างเราทำเมนูอะไรแล้วอร่อยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆทางบ้านที่มีสั่งซื้อไปแล้วหรือว่าสนใจโปรที่เราจับคู่กันอย่างนี้แล้วไปทำแล้วได้รสชาติอะไรในตะแกรงที่เราแถมไปอ่ะก็มาคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้นะคะ
มาแชร์สูตรกัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันค่ะ
อันนี้ก็คือคาเฟ่ลาเต้
ลาเต้เย็นค่ะ
ให้พี่กิฟต์ดื่มก่อนเลย Lady First
ได้ค่ะอันนี้ขออนุญาตคนโอ้ย ขออภัยค่ะอันนี้ขออนุญาตคนนะคะ
เป็นจะได้เนาะ
ออก nutty ค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตปลายๆเพราะว่ามันคั่วเข้มเนาะอันนี้ อร่อยนะสำหรับกิฟไม่หวานอันนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ คุณเจมส์นะคะ
รสชาติ อยู่ในโทนสมบูรณ์นะ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณอยากให้มัน มี body ที่มากกว่านี้เนี่ย เราแนะนำให้บดให้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
เบอร์บด
แล้วก็ อาจจะใช้น้ำที่อุณหภูมิสูงกว่านี้ วันนี้เนี่ยเราใช้น้ำอุณหภูมิกันสักประมาณ 93 องศานะครับ เราแนะนำให้ใส่เพิ่มไปเลย 96 องศา นะครับ เพราะว่าเวลาเราเทเข้าไปเนี่ย มันจะไปถัวกับอุณหภูมิข้างในแลกเปลี่ยนกัน อุณหภูมิที่ออกมาจริงๆ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 91 92 นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนั้นได้เช่นกัน เพิ่มปริมาณกาแฟนิดหน่อยนะครับ เพิ่มอุณหภูมิของน้ำ แล้วก็เพิ่ม grind size ให้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองครับผม
ก็คืออาจจะได้รสชาติที่แตกต่างจากเรานะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราทำเป็นไกด์ให้เนาะว่าเหมือนเนี่ยอันนี้เป็นบราซิลนะคะคั่วเข้มเนาะเราบดเนี่ยก็คือละเอียดในระดับหนึ่งนะคะ
เข้มข้น
ใช้กาแฟกี่กรัมคะ
วันนี้เราใช้กาแฟที่ประมาณ 19.5 กรัมครับโดยประมาณ
ใช่ค่ะเราลองใช้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆก็คือลองไปปรับสูตรทำตามที่คุณเจมแนะนำก็ได้ เราจะได้รสชาติที่แตกต่างจากที่เรานำเสนอไปเนาะ
ครับผม
ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะทำเมนูต่อไปก็คือใช้ตะแกรงอะไรคะ
เดี๋ยวเราไปลองทำอเมริกาโน่กันบ้างกับ Lotus ครับ อันนี้จะเป็นตะแกรง Lotus นะครับสำหรับชงอเมริกาโน่ต้องการความฟุ้งฟิ้งในรสชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองชงกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มชงตัวโลตัสกันเลยนะครับผม น้ำปริมาณเท่าเดิมครับ 70 ml ปึ๊บวางให้เรียบร้อย เครื่องเนี่ยพอเราไม่ได้ใช้งานสักพักนะครับ มันจะปิดตัวเองเนาะ จะประหยัดแบตมากๆเลยครับ กด2ครั้งให้เครื่องทำงานเหมือนเดิม กดจับเวลา นี่ก็คือช็อตที่เราเพิ่งชงออกมาได้จาก Espresso Lotus นะครับ ว้าว อันนี้เดี๋ยวเรามาทำอเมริกาโน่กันนะครับ
อันนี้ตะแกรงโลตัสนะคะ
ถูกต้อง
กาแฟตัวเดิมใช่ไหมปริมาณกรัมเท่าเดิมค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมเป็นเมนูอเมริกาโน่กัน
ครับผม อันนี้อเมริกาโน่หรือ long black ครับ อ๋อ long black ใส่ที่หลังเนี่ย
แล้วลอง black กับอเมริกาโน่ต่างกันไหมคะ
ใส่ที่หลังกับใส่ก่อนใส่ก่อนกับใส่ที่หลังครับแต่งแค่นั้นแหละ
โอเคค่ะแค่นั้น
แค่นั้น
โอเคค่ะคุณเจมส์ดื่มก่อนเลยค่ะ
ได้ครับผมขออนุญาตนะครับ ดื่มง่ายนะ
ดื่มง่าย
หวาน
หวานค่ะ sweetness acid มา แต่แปลกแต่มัน clean cup จัง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้รู้สึกถ้าส่วนตัวของกิฟนะคะ กิฟได้ sweetness เลย แล้วก็ได้ตัว acid นิดนึง ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานละกัน เอาสับง่ายๆเนาะ ได้ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานในแก้วเดียวนะคะ แต่สิ่งที่กิฟชอบที่สุดเลยตัวนี้ก็คือมัน clean cup เลยนะคะ ดื่มไปแล้วรู้สึกแบบว่าไม่มีอะไรค้างเลยเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชอบแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลย คุณเจมส์นะคะ
เพราะว่าตัว ตะแกรงตัวนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนมุ้งลวด กั้นผงกาแฟขนาดเล็กอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเวลารีดออกมามันจะช่วยทำให้ตัว flavor นะครับของกาแฟเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นแม้ว่าจะเป็นตัวบราซิลซาราโดแบบที่เราเอามาชงกันในวันนี้เนี่ยเราก็ยังทำการสกัดเอาตัวกลิ่นที่ซับซ้อนออกมาได้นะครับจากกาแฟที่ปกติแล้วกินแล้วอาจจะมีแค่ความแบบเป็น nutty เป็น dark chocolate อย่างเดียวนะครับแต่ว่าโลตัสจะช่วยเพิ่ม มิตินะครับของกลิ่นแล้วก็รสชาติเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับผม ที่สำคัญคือเป็นช็อตที่สะอาดครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดื่มง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตะแกรงน้องโลตัสนั่นเองนะคะ ตะแกรงต่อไปค่ะคุณเจมส์
ตะแกรงตัวต่อไปที่เราจะไปชงกันนะครับก็คือ Espresso Atom นะครับสำหรับสกัดความขมฝาดนะครับเดี๋ยวเราไปลองชงกันเลย
ก็คืออะตอมเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ character ยังไงบ้างคะเผื่อเพื่อนๆทางบ้านที่อยู่หรือที่ยังมาใหม่ ยังไม่รู้ว่าตะแกรงที่เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะว่าตะแกรงทั้งน้องทั้ง7เนี่ยรสชาติในแต่ละตัวต่างกันยังไงนะคะ ตัวถ้าเป็นตัวอะตอมค่ะจะให้รสชาติอะไรบ้าง
อะตอมเนี่ยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าคู่บุญสายคั่วเข้มละกันใช้คำนี้เลย เพราะว่าเขาจะช่วยปรับรสชาติทุกอย่าง
ให้ balance
ให้อยู่ในเส้นตรงกลางทั้งหมด
balance
ถ้าสมมุติคุณเจอกาแฟตัวไหนที่คุณชงออกมาแล้วอาจจะขมเกินไปเข้มเกินไปฝาดลองเอามาชงกับอะตอมดูมันจะช่วยปรับ
อ่าฮะ
balance ทุกอย่างให้เข้าที่ครับผมสำหรับเมนูที่เราจะทำกับอะตอมกันนะครับก็คือกาแฟส้มยอดฮิตของทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ มานะครับประกอบเหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามา ตวงกันนะครับ พยายามทำให้แบบตรงทุกครั้งนะครับ หน้ากาแฟมันจะได้ไม่เอียงเวลาเราสกัด นะครับหรือว่าถ้าใครมีอุปกรณ์แบบที่ว่า เกลี่ยหน้าหนึ่งแทมด้วยหน้าหนึ่งใช้ตัวนั้นก็ได้ครับของ Espresso มีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสกัดกันเลยครับผม ครับใส่น้ำเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ70 ml คือถ้าเกิดสมมุติท่านเอาไปใช้ขายที่ร้านนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวหลักอย่างเงี้ยท่านเปิดทิ้งไว้แล้วท่านเติมน้ำรัวๆได้เลยนะไม่ต้องห่วง นะครับ เดี๋ยวทำงานเหมือนเดิม ปึ๊บ กด2ครั้ง โอเค นะครับไหลโอเคเลยเนาะจากตัวเมื่อกี้ประมาณแบบ 6.5 บาร์อะไรประมาณนี้กำลังดีนะครับคือเดี๋ยวนี้นะกาแฟเอาจริงๆนะ มันจะมีสูตรการสกัด 6 บาร์บ้าง 9 บาร์บ้างใช่ไหมครับท่านลอง 6 บาร์ดูเขาบอกว่าเคลมว่าจะได้ความหวานเพิ่มมากขึ้น นะ
ต้องเป็นทุกกาแฟปะคะหรือว่าแล้วแต่กาแฟตัวนั้น
แล้วแต่กาแฟตัวนั้นๆด้วยคือจริงๆสามารถลองได้ทุกกาแฟเลยครับลองที่ 6 บาร์ 6.5 บาร์ประมาณนี้
แต่วันนี้ที่เราทดลองกันก็คือปริมาณกรัมเท่าเดิมหมดเลยนะคะก็คือ 19.5 กรัมนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ แต่มันการไหลอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแตกต่างกันเพราะว่า
ใช่ ด้วยรูปลักษณะของตะแกรงเนาะ
ถูกต้อง
แล้วก็ตัวเบอร์บดนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ
ครับ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงบ้างครับกาแฟส้มยอดฮิตของทุกท่าน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะคุณเจมดื่มแบบไหนกิฟต์ส่วนมากกิฟจะดื่มแล้วดูดขึ้นมาแบบนี้คุณเจมดื่มแบบไหนอ่ะโอเคงั้นคุณเจมเริ่มก่อน
ได้เลยจ้ะ เหมือนกันครับ มาขออนุญาตนะครับ
อืมอร่อยเลย
เป็นไงบ้าง ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกาแฟอย่างเดียวนะ
คิดว่ากาแฟมันมีความเบา
อย่างที่เราบอกนะมันจะปรับทุกอย่างให้ balance clean มากขึ้น
เบาแต่ว่าด้วยความที่ตะแกรงตัวนี้มันได้ ได้รสได้แบบได้ความหวานแล้วได้ acid นิดๆอะค่ะมันเลยทำให้เวลาโดนกับน้ำส้มแล้วอะมันไม่ได้แตกต่างกันมากก็คือเหมือนรสชาติไปในทางทิศทางเดียวกันเนาะ
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปเจอแบบบางตัวก็คือถ้าเจอกาแฟเข้มแล้วเรามาชงกับส้มอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้ character ของกาแฟกลบส้มไปนะคะแต่ว่าอันนี้มันยังมีโทนรสชาติที่มันคล้ายๆกันอยู่นะคะทำให้ดื่มเนี่ยดื่มง่ายด้วยแล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะกลมกล่อมแล้วก็ balance เลยนะคะ
อย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้เราใช้เป็นกาแฟบราซิลเซราโดคั่วเข้มทุกเมนูนะครับเปลี่ยนแค่ grind size เล็กน้อยในแต่ละตะกร้าที่เราลองตั้งนะครับ แล้วก็ทำในแต่ละเมนูที่เรา set up เอาไว้นะครับเพื่อเป็น guideline ให้ท่านเนี่ยสามารถนำไปใช้งานชงกันได้ง่ายๆที่บ้านนั่นเองครับผม
ใช่แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านนะคะก็จะมีความสนุกเนาะกับการชงกาแฟง่ายขึ้นนะคะไม่ว่าจะไปอยู่
ได้
ที่ไหนเนาะแคมปิ้งเอยหรือว่าที่ท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างๆโดยที่อยู่นอกสถานที่เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะเพราะว่าแค่เรามีเครื่องชง
จ้ะ ใช่
STARSEEKER เนาะแบบเครื่องชงไร้สายนะคะเราก็สามารถชงกาแฟแล้วก็ดื่มกาแฟได้ทุกที่แล้วนะคะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษที่เราบอกนะคะคุณเจมส์ก็คือจัดแถมตะแกรงไปให้เลยนะคะก็คือที่เราทำคลิปมาทั้งหมดนะคะก็จะมีย้ำอีกทีก็คือมีน้องโลตัสนะคะแล้วก็มีอะตอมแล้วก็มีน้องอะไรนะเว็บนะคะ
ใช่ โลตัส อะตอม เว็บ สามตัว
3 ตะแกรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยได้ไปแล้วเนาะหรือว่าชิมแล้วได้รสชาติแบบไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยกันนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ STARSEEKER Super 58 Super 58 หรือแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับตัวนี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ 6,990 นะครับพอท่านสั่งท่านสามารถเลือกตะแกรงได้3แบบนะครับก็จะเป็นตะแกรงของ Espresso ที่เรามาทำกันให้ดูในวันนี้นะครับพร้อมกับตะแกรงที่เป็นสต็อก แถมไปด้วยในชุดเลยนะครับผม ก็สามารถสั่งซื้อก็ได้เลยนะครับที่ VANIVITO Brew and Tools นะครับทางแอปส้ม Shopee หรือว่าทาง Facebook ก็ได้เช่นกันครับผมทักมาได้เลยนะครับ VANIVITO Brew and Tools นะครับและทางเราก็ขอฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Espresso iMix นะครับบรมราชชนนี 53 นะครับผม
หรือถ้าเพื่อนๆทางบ้านเนาะอยากจะชิมรสชาตินะคะหรือว่าเราอยู่ในละแวกบรม 53 เนาะอยากจะแวะเข้ามาชิมนะคะสามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะก็คือ walk in เข้ามาติดต่อกิฟได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะยังไงเราก็ฝากเครื่องชง
ครับผม ได้
STARSEEKER ไว้ด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านหวังว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะชอบนะครับสวัสดีครับ